ครับวันนี้ก็จะมารีวิวGPX Racing นะครับ Demon GPX DEMON นะครับ ท่อ ProLiner TR1 Full System นะครับ ข้อกี่นิ้วนะ
สอง
2 นิ้วอ่ะ อยากเข้าไปก่อนเดี๋ยวรถชน เนี่ยน้องแพทริกนะครับเจ้าของรถ เป็นลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ไม่เสียแล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังกันเลย นี่พยายามหาสถานที่โล่งๆแล้วคนจะได้ไม่รำคาญนะครับ เดี๋ยวเดินรอบๆรถเลยนะครับ อันนี้อยู่ท้ายนะครับ โอเคนะครับมุมข้าง นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเสียงก็ประมาณนี้นะครับ นี่ข้างหนึ่งนะครับ ต่อไปจะมาเบิ้ลให้ฟังนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่รอบ 1,500 รอบต่อนาทีครับ จะเบิ้ลสัก 4,000 รอบนะรอบนี้ ขึ้นไปทีนี้นะครับเป็น 7,000 แล้วรอบนี้ 6,000 แล้วกัน ต่อไปเป็นรอบตัดนะครับ โอ้ลืมไปว่ารถคาบูทำไม่ตัดนะรอบคันนี้ โหเสียงโคตรลั่นนะ ประมาณนี้นะครับท่อ ก็ประมาณนี้ครับท่อ ProLiner นะครับ ใน Ducati เฮ้ย Ducati Demon <laughs> หลงเห็นมันเหมือน Ducati ทำเลยหลงหน่อย ก็ จบการรีวิวท่อ ProLiner นะครับ ใน GPX DEMON 125 แค่นี้นะครับรถของน้องแพทริกนะครับ ราคาเท่าไหร่นะท่อ
ปลาย1,600คอ750
ปลาย 1,600 คอ750นะครับโอเคเลย ใครสนใจก็จัดไปนะครับเสียงลั่นๆเลยลั่นๆในราคาแบบไม่แพงมากนะครับ
ร้านพี่นาง
โอเค มา501เนาะ
ครับ